เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้ ด่วนเรื่องยังไง AFC ส่งจดหมายแจ้งทีมชาติไทยปรับโปรแกรมคัดบอลโลกนะโดยทางงานนี้นะฮะ AFC ส่งจดหมายแจ้งสมาคมเรื่องการปรับโปรแกรมคัดบอลโลกรอบที่ 2 ระหว่างไทยกับสิงคโปร์หรือว่ากวม ซึ่งงานนี้สมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ได้ส่งจดหมายแจ้งกำหนดการมาดังต่อไปนี้ โดยในกรณีที่สิงคโปร์ผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบ 2 จะยืนยันโปรแกรมตามเดิมก็คือสิงคโปร์เป็นเจ้าบ้าน แต่ในกรณีที่กวมผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบ 2 จะมีการเปลี่ยนโปรแกรมให้ไทยเป็นเจ้าบ้านก่อน ตามคำร้องขอของกวมต่อทาง AFC ด้วยความที่เป็นห่วงเนื่องจากการเข้าประเทศกวมจำเป็นต้องขอวีซ่าสหรัฐอเมริกาที่มีระยะเวลาพิจารณานานกว่า 1 เดือน ขณะที่กวมเองก็จะต้องทำเอกสารเชิญให้นักกีฬาไทยเข้าประเทศด้วย ซึ่งทางสมาคมได้พิจารณาและตอบรับโปรแกรมดังกล่าวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบแรกนะฮะระหว่างสิงคโปร์กับกวมนัดแรกสิงคโปร์เอาชนะกวมไปได้ 2-1 และเกมที่ 2 จะแข่งขันกันที่บ้านของกวมวันที่ 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ท่าทีมชาติไทยกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชุดลุยยุโรปแพ้ไป 0-8 เปิดผังทีมชาติไทยชุดที่จะเอาชนะจอร์เจียได้แน่ๆแฟนร้องขออยากจะเห็นมากที่สุดนะควันหลงหลังการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์นัดแรกทีมชาติไทยนำทัพมาโดยโมโน่โปรกิ้งบุกไปเยือนยุโรปครั้งแรกในรอบหลายสิบปีปรากฏว่าทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทางทีมชาติจอร์เจียทีมอันดับที่ 79 ของโลกไปถึง 0-8 โดยควินซ่าควารัสเคเรียดาวเตะจากนาโปลีเป็นผู้ยิงประตูที่ 8 ปิดเกมเอาชนะทีมชาติไทยไปได้โดยเปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่แฟนบอลไทยอยากจะเห็นมากที่สุดและก็มีสิทธิ์ที่จะเอาชนะจอร์เจียได้อย่างแน่นอนหากส่งชุดนี้เจอกับทางพวกเขานะเริ่มที่ผู้รักษาประตูชัดชัยบุตรพรหมกองหลังก็จะเป็นนิโคลัสมิเคลสันชนธานเข็มดีนาธานเชม จากบานรีสูง 190 เซนติเมตรและก็เอริกคาวจากทาง AGF อาฮุชกองกลางก็จะเป็นสารัชอยู่เย็นกับธีรทรบุญมาทันกองกลาง 3 ประสานแนวรุกนะฮะก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตาชนาธิปสงกรสินและก็สุภโชคสารชาติกองหน้าก็จะเป็นจุดสุนซับเบลท่านี้ในรายของเอริกคาวและก็จูดสุนซับเบลเจ้าตัวนั้นกำลังอยู่ในช่วงระหว่างรอการตัดสินใจในเรื่องของอนาคตกับทีมชาติว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติใดซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้ปฏิเสธทีมชาติไทยในครั้งนี้เลยนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถ้าเป็นชุด 11 ตัวจริงแบบนี้นะฮะอาจจะดังเปี้ยงป้างก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงด่วนเลยนะเวียดนามรายงานข่าวใหญ่ว่าทีมใหม่ของมาโน่โปรกิ้งหลังจบแมตช์ ทีมชาติไทยดวลทีมชาติเอสโตเนีย โดยงานนี้สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามออนสปอร์ตรายงานข่าวใหญ่เลยว่าชานจอได้ตัวมาโน่โปรกิ้งมาคุมทัพซึ่งการรายงานข่าวจากสื่อเวียดนามระบุเลยว่าจากความพ่ายแพ้ที่เกือบจะยับเยินที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยต่อจอร์เจียไป 0-8 สถานการณ์ตอนนี้โอกาสสูงมากที่ทางชาน FC จะได้ตัวมาโน่โปรกิ้งหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเข้ามาเป็นผู้นำทีมคนใหม่ในฤดูกาล 2023 ทางสื่อเวียดนามเปิดเผยเลยนะว่าหลังการแข่งขันกระชับมิตรของไทยในช่วงเดือนตุลาคมกับจอร์เจียและก็เอสโตเนียมีความเป็นไปได้มากที่จะมีการเซ็นสัญญาย้ายเข้าสู่ทีมใหม่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นจริงเช่นดังข่าวลือหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับเอาได้ยังไงด่วนเลยนะเวียดนามยังไม่ฟื้นโดนจัดหนัก2นัดรวด โดยงานนี้ทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของทางเฟลิปทูซิเย่พบกับทางทีมชาติอุซเบกิสถานอุ่นเครื่องนัดที่ 2 วันศุกร์ที่ผ่านมาเวียดนามจัดชุดใหญ่เต็มสตรีมนะฮะนำทัพมาโดยแบสซี่แห่งเวียดนามเหงียนกวงไฮโดฮงดุงโดดุยมานโดยนัดแรกเวียดนามพ่ายแพ้กับทางจีนคู่แข่งของไทยนะฮะคัดบอลโลกมา 0-2 ในครั้งนี้ผลปรากฏว่าเวียดนามยังไม่ฟื้นโดนอุซเบกิสถานจัดหนักไปอีก 0-2 ส่งผลให้เวียดนามภายใต้การนำทัพของฟิลิปทูซิเย่พ่ายแพ้ทั้ง2นัดรวดในครั้งนี้ สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปเวียดนามจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นำทัพมาโดยซนเฮืองมินกัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์คิมเบนแจดารับจอมแกร่งจากทางบาเยิร์นมิวนิกอีกคังอินแนวรุกตัวเทพจากปารีสแซงต์แชร์แมงวันที่ 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้ถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเขาจะวางแผนอะไรยังไง เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับจากกิจเผยช้างศึกต้องชนะเอสโตเนียเท่านั้นหนึ่งนะโดยมิดฟิลด์ของทัพช้างศึกได้เผยว่าทีมยังมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขหลังพ่ายจอร์เจียอย่างหมดสภาพในครั้งนี้ โดยทางจักรินลาภตระกูลนะฮะริมเส้นของทีมชาติไทยชุดใหญ่เผยก่อนทีมจะพบกับทีมชาติเอสโตเนียในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนัดที่ 2 โดยแข้งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสได้เปิดเผยนะว่าเป็นเกมที่ยากครับผมได้เล่นประมาณ 15 นาทีก็เป็นประสบการณ์สำหรับผมแต่ก็มีอะไรต้องแก้ไขกันเยอะเพื่อจะทำให้เรานั้นดีขึ้นเกมกับเอสโตเนียเราจะทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนการดวลกับควินซ่าควารัสเคเรียนั้นเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นนักเตะระดับท็อปและเล่นในลีกระดับสูงของยุโรปแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ต้องดูเลยว่าเขาเล่นที่ไหนเราต้องเต็มที่ทำผลงานให้ดีที่สุดได้มีการพูดคุยทักทายกับนักเตะจอร์เจียทักทายกันหลังเกมเช่นเดียวกันกับวินบรีซานยอลเขาเป็นคนฝรั่งเศสได้คุยกันนิดๆหน่อยๆเกมกับเอสโตเนียก็ต้องชนะเท่านั้นครับเอสโตเนียเป็นทีมระดับใกล้เคียงกับเราแต่เราต้องชนะให้จงได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่จะพบกับเอสโตเนีย 17 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาณเลอาเลอคอกอารีนาในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวจอบมานกันครับ เผยอันดับโลกโต๊ะเล็กช้างศึกหลังบูเอเชียนคัพ 2024 รอบคัดเลือก โดยโต๊ะเล็กช้างศึกขยับรั้งอันดับที่ 26 ของโลกจากการประกาศอันดับแรงกิ้งในช่วงเดือนตุลาคม 2023 โดยเปิดอันดับฟุตซอลทีมชาติไทยหลังลงสนามในศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบคัดเลือกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Futsal World Ranking โดยทักโต๊ะเล็กช้างศึกที่มี 1,230 คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอยู่อันดับที่ 26 ของโลก อันดับ 4 ของเอเชีย และก็อันดับ 1 ของอาเซียน ขณะที่เบอร์ 1 อาเซียนนะฮะ เอเชียเนี่ยเป็นของอิหร่าน อันดับ 2 เป็นของญี่ปุ่น อันดับ 3 เป็นของอุซเบกิสถาน ส่วนในอาเซียนนั้นไทยอันดับ 1 เวียดนามอันดับ 2 แล้วก็อินโดนีเซียอันดับที่ 3 นอกจากนี้แล้วทางทีมชาติเมียนมาเป็นทีมในอาเซียนที่อันดับขยับเพิ่มขึ้นมามากขึ้นถึง 5 อันดับนะฮะ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 78 ของโลก และอันดับที่ 4 ของอาเซียน แซงหน้ามาเลเซียที่ร่วงลงไป 2 อันดับรั้ง 79 ของโลก และอันดับที่ 5 ของอาเซียนแทนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ บิ๊กยิมเยี่ยมชมชบาแก้วฝึกซ้อมก่อนจะลุยปรีโอลิมปิกที่จีนนะ โดยทางยุทธนายิมการุณนะฮะอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขัน เข้าให้กำลังใจทัพนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกปรีโอลิมปิกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ 2 ความเคลื่อนไหวของทัพชบาแก้วล่าสุดบิ๊กยิมยุทธนายิมการุณอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขัน เปิดเผยระหว่างการเข้าชมเยี่ยมซ้อม ฝึกซ้อมของฟุตบอล หญิงทีมชาติไทยบอกว่า สำหรับทางทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้เพิ่งจะจบภารกิจการแข่งขันฟุตบอลหญิงมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ซึ่งเราเองก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมได้ โดยเท่าที่ชมการฝึกซ้อมน้องๆทุกคนทำงานอย่างเต็มที่และพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง น้องๆได้พัก 4 วันหลังจากกลับมาจากจีน และก็มีการเรียกเข้าแคมป์ต่อทันที ซึ่งผมในนามตัวแทนของนายกสมาคมและก็สมาคมได้ติดตาม และก็ให้การสนับสนุนเหมือนเดิม เพื่อจะให้ทีมมีความพร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันรายการนี้โดยการแข่งขันรายการนี้ต้องยอมรับนะว่าเราอยู่สายที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมาก เจอทีมระดับต้นๆของเอเชีย ทั้งเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ และก็จีน ทั้ง 3 เกมเราเองจะไปแข่งขันกันที่หนักพอสมควร แต่น้องๆทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจในการไปในครั้งนี้ โค้ชเองก็ได้วางแผนเพื่อจะรับมือและก็เชื่อว่าทุกคนจะทำหน้าที่ของตนเองในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงปรีโอลิมปิกโซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ 2 ไทยอยู่กลุ่ม B ร่วมกับจีน เกาหลีใต้และก็เกาหลีเหนือ โดยจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ วันที่ 26 ตุลาคมเวลา 14:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เกาหลีใต้พบกับทางทีมชาติไทย 29 ตุลาคมเวลา 18:35 น.ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีน และวันที่ 1 พฤศจิกายนเวลา 14:30 น.ทีมชาติไทยพบเกาหลีเหนือ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ